ก็ เราเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วครับ ตอนนี้พรรคเราพรรคประชาชนทุกท่านก็เป็นประชาชนเหมือนกันครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านให้การเรียกว่าสนับสนุนแล้วก็อยู่กันมาเนาะก็สู้ต่อไปครับ ผมว่าหนทางเนี้ยมันยังดูท่าแล้วอีกยาวนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ตั้งหลักไม่ตั้งลำกันตอนนี้ ไม่สู้กันตอนนี้เราจะเริ่มกันตอนไหน นะครับไงก็อยู่เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้ใครสนใจก็สามารถมาในงานสมัครสมาชิกของพรรคได้อยู่นะครับ ถึง2 ทุ่มนะครับ หรือว่าจะสมัครออนไลน์ก็ได้ หรือว่าใครสนใจจะบริจาคก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของพรรคเนาะอย่างที่เรารู้กัน เราไม่อยากให้พรรคเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง เราไม่ได้อยากให้มีนายทุนคนใดคนหนึ่งเข้ามาบริจาคเงินเข้าพรรคที50 ล้าน100 ล้าน แล้วก็บอกว่าต้องแลกกับตำแหน่งรัฐมนตรี ต้องแลกกับตำแหน่งบางอย่าง ต้องแลกกับการทำดีลบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นพี่น้องประชาชนบริจาคให้เนี่ยมันจะไม่มีใครมีอำนาจเหนือพรรคได้ ไม่มีใครมีอำนาจเหนือกระทรวงได้นะครับ นี่ก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์สำคัญที่ว่าทำไมพรรคก้าวไกลต้องเปิดบริจาคอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่ทำให้การเมืองเรามีปัญหา วันหนึ่งนายทุนหิ้วกระเป๋าขึ้นมา มาจ่ายที500 ล้านพันล้าน บอกว่าผมขอกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เพราะจะไปทำ1 2 3 4 5อยากได้ดีลสัมปทานนั้นสัมปทานนี้ นี่แหละคือปัญหาของเมืองไทย ถ้าเกิดจะมีให้กลุ่มทุนสามารถมาครอบงำได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับ ขอบคุณครับผม โอ้สติ๊กเกอร์ใหม่
<laughs>